สวัสดีค่ะป้าเนยจากฝั่งฟินแลนด์ค่ะ วันนี้ป้าเนยจะพามาทำแกงสะเดานะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ แกงสะเดาฝรั่ง ยอดอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวป้าเนยจะต้องนำไปต้มน้ำทิ้งก่อนน้ำหนึ่งเพราะว่า ถ้ายอดเขาอ่อนแบบนี้เขาก็จะมีรสขมมากนะคะ ถามว่ามากไหมแต่ไม่มากเท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วก็ไม่มากเท่าสะเดาบ้านเราด้วย แล้วก็ป้าเนยก็มี จะแกงใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะ แล้วก็มีน้ำใบยะนาง น้ำใบยะนางนี่ของบ้านเรานี่แหละค่ะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดแกงแดงธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ป้าเนยก็จะใส่กะทิด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้คือผงรสดี แล้วก็น้ำปลาแค่นี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือต้มกันเลยนะ นี่ค่ะ น้ำก็จะเดือดแล้ว ป้าเนยใส่ทั้งแบบนี้เลย เพราะว่าก้านเขาก็อ่อนมากเลย ใบยังไม่ออกเท่าไหร่ แต่ป้าเนยรีบกิน ป้าเนยรีบกินก่อน แต่ถ้าปล่อยให้ใบเขาเต็ม มันก็จะมีแบบ มันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ เนี่ย อันนี้กำลังพอดีกิน อันนี้ก็จะต้มเขาให้พอสุกนะคะ ไม่ต้องเปื่อยนะ ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นอะไรแต่อย่างใดนะคะ เห็นไหมหรือป้าจมูกไม่ดี ไม่เหม็นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นไม่กลิ่นอยู่แต่ว่าไม่เหม็น ป้าเนยกินมาสัก 3-4 ปีแล้วค่ะเนี่ย ถามว่ามี อาการข้างเคียงอะไรไหม ไม่มีนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ต้องกินมากนะคะ เพราะว่ามันจะมีอะไรอะฤทธิ์ทำให้ ระบายอะค่ะ คนไหนที่ธาตุอ่อนเนี่ยไม่ควรจะกินเยอะ กินแต่พอประมาณนะคะ สะเดาฝรั่ง โอเค แค่นี้พอป้าเนยจะ เอาไปเทสะเด็ดน้ำแล้วค่ะ โอเคค่ะ หลังจากสะเด็ดน้ำแล้วป้าเนยก็จะมาหั่นเขา หั่นเป็นชิ้นๆ จะได้ไม่ยาวยืดยาดนะคะ โอเคค่ะ หั่นก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเค หลังจากนี้ก็ ไปลงมือผัดพริกแกงกันเลย ใส่กะทิลงไปค่ะ ทีนี้กะทิตัวนี้เราจะผัดพริกแกงนะคะ รอกะทิแตกมันแป๊บหนึ่ง ใส่พริกแกงแค่นี้พอน่าจะเผ็ดนะคะ ผัดพริกแกงเรากับกะทิให้หอมดีแล้วใช่ไหมคะ ใส่กระดูกหมูเข้าไปเลยค่ะ ใส่ปลาใส่ไก่ใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ พี่น้องเพื่อนๆชอบเลยค่ะ อันนี้แกงหม้อน้อยๆเพราะว่าเด็กๆไม่น่าจะกินกับป้านะ มีพ่อตั้งใจอยากจะชิมอยู่ แต่คนอื่นคงไม่ชิม พ่อตั้งใจชอบลองอะไร ก็ได้ที่คนอื่นเขากินได้ <laughs> โอเค ใส่หมูผัดสุกดีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ตัว สะเดาลงไปเลย เอาไปผัดต่อค่ะ ผัดสะเดากับหมู เสร็จแล้วก็ ได้จะใส่รสดีนะคะ ผงรสดีไป สัก ไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงช้อนชาหรอกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ประมาณนี้ก่อนนะคะ เยอะไปไหมเนี่ย โอเค ผัดสะเดากับหมูเข้ากันดีแล้วนะคะ นี้ป้าเนยก็จะมาใส่น้ำใบยะนางไปสักหน่อย น้ำใบยะนางไปหนึ่งกระบวย พอไหมเอ่ย อีกนิดนึง ก็จะเติมกะทิไปนิดหน่อยนะคะ เติมใบยะนางเติมกะทิแล้วก็เดี๋ยวก็ปล่อยให้เขาเดือด ให้เขาเดือดกระดูกหมูเปื่อยสักหน่อยนะคะ ป้าเนยสังเกตว่าสะเดาเขาไม่ได้เปื่อยเลยค่ะ ไม่เหมือนขี้เหล็กหรือต้น ดอกหญ้าฟันสิงโตจะเปื่อยนะคะ แต่อันนี้ไม่เปื่อยค่ะ สะเดาไม่เปื่อย โอเคปิดเตาแล้วนะคะ ปิดเตาแล้วสุกได้ที่แล้ว นี่ป้าเนยก็จะมาใส่ใบแมงลัก อันนี้จากตู้แข็งนะคะ ใบแมงลักจากตู้แข็งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปค่ะพอได้มีกลิ่นนะ ใส่พอได้มีกลิ่นนิดหน่อย
Mulla oli silloin viimeksi kun me ollaan polvi leikattiin, sitten oli jotain rustopiikkejä, mitkä hankas jotenkin niin, että sitten tuli vettä, että se piti ottaa neulalla aina pois.
โอเค เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ชามก็ใหญ่ๆนะ อันนี้ชิมแล้วอร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยสะเดาฝรั่งแกงกะทิอ่ะเสียดายคว่ำหม้อเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เอาอีกหนึ่งเมนูทางเลือกของสาวต่างแดนมาฝากนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ ไม่อะไรนะ ไม่เสียเวลา เอ้ย ไม่เสียอะไรนะ ไม่เสียแรงเลยค่ะ เมนูสร้างสรรค์นะเนี่ย แทนขี้เหล็กบ้านเราได้เลย สุดยอดค่ะ สุดยอดจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเมนู แกงสะเดาฝรั่งมาฝากนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ